ทีนี้มาดูความคืบหน้ากรณีปัญหาชายแดนนะครับซึ่งก็เป็นที่มาที่ไปของเรื่องของการล่อลวงคนไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างไป ก่ออาชญากรรมข้ามชาติปัญหาค้ามนุษย์ต่างๆแล้วคุณทักษิณก็เพิ่งจะประกาศเวทีปราศัยใช่ไหมบอกว่าเรื่องปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยต้องเอาให้หมดภายในปีนี้ปรากฏว่านี่ฮะก็รับลูกแล้วครับทางฝั่งของรัฐบาลนำโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าดีเดย์เลยนะครับเดี๋ยวจะแถลงผลเนี่ย30 มกราคมนี้ในการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดก็ดีคอลเซ็นเตอร์ก็ดีเรื่องค้ามนุษย์ด้วยแล้วบอกว่าถ้าหาก6 เดือนหลังจากนี้ไม่ดีขึ้นจะไต่ระดับเข้มข้นขึ้นอีกพร้อมกับซีลชายแดน2ชั้นนะฮะ โดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกมาพูดถึงคำถามที่ว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกก่อนหน้านี้ไปปราศัยเรื่องของนโยบายปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยาเสพติดแล้วก็ปัญหาชายแดนประเทศเพื่อนบ้านบอกจะต้องปราบให้หมดในปีนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ตนเร่งดำเนินการจัดการอยู่แล้วโดยคุณภูมิธรรมบอกอย่างแรกที่ทำก็คือเคร่งครัดป้องกันยาเสพติดซึ่งมีต้นทางมาจากนอกประเทศทำให้ไม่สามารถที่จะเข้ามาสู่ประเทศเราได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับบอกขณะนี้ได้ประชุมกันทุกหน่วยแล้วและเดี๋ยว 30 มกราคมนี้จะเป็นดีเดย์ในการแถลงการทำงานร่วมกันครับระหว่างกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ไปถึงปปส.นะฮะปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ปปง.เรื่องปราบปรามการฟอกเงินและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยคุณภูมิธรรมบอกว่าตามด่านชายแดนเนี่ยจริงๆแล้วก็มีแนวทางการป้องกันได้พอสมควรการข่าวเราตอนนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรสามารถตรวจสอบได้สามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อให้ตรวจจับได้มากขึ้นครับแต่ด้วยความที่ชายแดนของประเทศไทยเราระยะทางยาวมาก240 กิโลเมตรซึ่งก็จะมีช่องทางธรรมชาติอยู่เต็มไปหมด ดังนั้นการร่วมไม้ร่วมมือกันครั้งนี้ก็เป็นการบูรณาการจะได้ซีลชายแดนทั้งหมด คุณภูมิธรรมบอกว่าจะซีล2ชั้นนะฮะก่อนหน้านี้อาจจะไม่ทั่วถึงจึงต้องซีลชายแดนให้เข้มข้นขึ้นทั้ง 14 จังหวัด 51 อำเภอครอบคลุม 76 สถานีตำรวจนะครับโดยคิดว่าน่าจะเป็นมาตรการที่สามารถให้ผลดีมากขึ้นโดยกำหนดกรอบเวลาไว้ฮะ6 เดือนฮะ โดยบอกว่าถ้า 6 เดือนนี้ไม่เห็นผล ก็ต้องนำไปสู่มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นไปอีกในการจัดการเพื่อสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็พูดทิ้งท้ายด้วยนะคุณภูมิธรรมบอกเลยว่า ถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมที่จะอยู่ตรงนี้ก็สามารถสมัครใจย้ายได้ด้วยครับ
กำหนดไว้6 เดือน ถ้าหาก 6 เดือนไม่เห็นผลก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นนะครับในการที่จะจัดการ ให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมที่อย่างนี้เราก็จะมีการให้สมัครใจย้ายนะครับ แต่ไม่ใช่ย้ายไปดีขึ้นนะครับ ย้ายไปก็ถือว่าคุณไม่สามารถทำงานที่มีประสิทธิภาพและเป็นงานสำคัญก็ต้องย้ายนะครับ ก็เดี๋ยวให้ว่ากันอีกทีแต่ว่าทั้งหมดก็จะเกี่ยวข้องกับทุกหน่วย นะครับโดยเฉพาะยิ่งเราให้ความสำคัญกับนายอำเภอและผู้กำกับนะครับเพราะจะต้องดูแลพื้นที่ในจุดที่เล็กลงไปให้ได้
และพร้อมกันนี้ครับคุณภูมิธรรมก็บอกด้วยว่าจะต้องมีการปราบปรามเรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเพราะว่าการซีลชายแดนเนี่ยมันก็ครอบคลุมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดค้ามนุษย์และก็รวมถึงเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆแล้วเป็นเส้นทางเดียวเลยที่จะเข้าออกประเทศถือเป็นภัยความมั่นคงที่มนุษย์สร้างขึ้นจึงต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นจริงจัง ส่วนกรณีที่ล่าสุดมีชาวอินโดนีเซีย32คนเนี่ยพยายามลักลอบเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว12คนเนี่ยพบว่า จริงๆแล้วมีส่วนที่ผ่านทางตม.สุวรรณภูมิมาด้วยนะฮะ8คนแล้วก็มีนั่งรถไปจังหวัดตาก อีก4คนยังไม่ทราบโดยมีการได้แสดงพาสปอร์ตเข้ามาอ้างว่าเข้ามาท่องเที่ยวส่วนอีก20คนเนี่ยยังไม่ทราบว่ามาจากทางไหนโดยหน่วยที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพราะว่าตอนแรกที่มีข่าวบอกว่ามีส่วนใหญ่ๆที่มาทางช่องทางธรรมชาติมาขอความช่วยเหลือเพราะเขาบอกเขาโดนหลอกไปทำงานที่ฝั่งเมียนมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน